เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สมัยนี้หลาย ๆ โรงเรียนได้พยายามดึงเอาศักยภาพสิ่งดี ๆ ในชุมชน มาให้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้ นอกจากได้เรียนรู้มีความรู้ได้ลองทำเด็ก ๆ ยังมีความภาคภูมิใจในชุมชนท้องถิ่นตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันมีตัวอย่างมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เนี่ยนะไปตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันก็มาอย่างนี้ เห็นไหม
เริ่มฝึกดอกประจำยามก่อนนะคะ และแล้วก็ค่อยๆปั้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไปถามคุณครูได้ค่ะ
สนับสนุนโดย Being อยากให้คุณสดชื่นและพร้อมเสมอ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ของใครทำเสร็จยังคะอ้าวถ้าเสร็จแล้ววันนี้ครูจะให้เธอทำลาย ประจำยามก้ามปูนะ นี่นะแบบนี้นะนักเรียนดูนะนี่ ขั้นแรก แผ่นของเธอเรียบเลยใช่ไหมแบ่งตรงกลางก่อนแบ่งกลาง แล้วก็แบ่งกลาง อ่ะนักเรียนดูนะอ่าของใครที่ทำได้ทำไปเลยนะนี่แล้วก็ขีด
เมืองเพชรขึ้นชื่อเรื่องงานศิลปะปูนปั้น
แล้วก็ขีด
มีช่างฝีมือสืบทอดความงามกันมาหลายรุ่น
ทำแบบนี้นะขีดขีดลงมาตรงๆแบบนี้ขีดตรงๆแล้วก็หักมุมตรงนี้หน่อยนึง
วันนี้ลูกหลานเมืองเพชร กำลังเรียนรู้คุณค่างานศิลปะประจำท้องถิ่นของตัวเอง
แล้วก็ลากเส้นตรงมา แล้วก็วน อ่าแล้วก็ขีดอย่างนี้
น้องนิวเรียนอยู่ชั้นป หก เป็นสมาชิกชมรมปูนปั้นโรงเรียนวัดกุด เหมือนกับน้องเบน วันนี้ครูให้แบบฝึกคือหัดปั้นลายประจำยามก้ามปูค่ะ
อืม เขียนให้โตภายในหน่อยก็ได้นิ้ว ปั้นกลมๆก่อนนะปั้นกลมๆแล้วก็ทำให้แหลมๆแล้วก็กดลงไปเบนๆวาง
วางอย่างเงี้ยเหรอคะ ถาเทือกก่อนค่ะ อย่าลืม ทาเทือก เริ่มฝึกดอกประจำยามก่อนนะคะเราก็จะฉาบปูนแบบนี้ค่ะให้เรียบๆแล้วเราก็ทำเป็นลายดอกประจำยามแล้วเราก็ค่อยๆปั้นค่ะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไปถามคุณครูได้ค่ะ
ครูบุญเจือนเขาก็จะ สอนให้แล้วก็ทำ แบบให้ สักหนึ่งอันแล้วก็ลองให้ทำตามค่ะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความประณีตด้วยค่ะถ้าไม่ประณีตผลงานก็จะออกมาไม่ดีค่ะ
เทคนิคของปั้นลายไทยนะเวลาเราปั้นเนี่ยเราจะต้องบากบากตรงกลางบากบากหลายเนี่ยนะบากข้างๆลงเพื่อให้สันตรงกลางมันขึ้น เราประจำยามมันจะต้องมีสันตรงกลาง เห็นไหมในสันจะออกแบบนี้เห็นปะ เนี่ย มันจะเป็นสันอย่างนี้พอเป็นสันอย่างนี้นะเราเวลาเราแลแลไส้กลางอ่ะ มันก็จะสวยเพราะมันจะได้เป็นแบบ เป็นสองชั้น นักเรียนที่นี่เป็นวัดทุกคนเลยเลยเนี่ยอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ รูดลง อย่างเงี้ย
ครูบุญเจือนเอมโอดเป็นช่างปั้นรักและภูมิใจในศิลปะปูนปั้นเมืองเพชรยินดีและเต็มใจถ่ายทอดวิชาให้ลูกหลานค่ะ
ปูนหวัน วางไปเลย เนี่ยแต่งค่ะ มาตอนทุกวันพุธบางครั้งเขาก็เอาไปเรียนที่บ้านเสาร์อาทิตย์แต่ที่นี่มาประจำก็รู้สึกว่าเร็วอะแบบเด็กเล็กเนี่ยนะเขาเคยปั้นดินปั้นอะไรแบบเนี้ยพอเขามาเจอปูนเนี่ยบางทีเขานึกสนุกไหมเขาก็ เรียนรู้ได้เร็ว แต่เด็กๆก็รู้สึกว่าจะสอนง่ายอะอยากแบบบางคนอยากเล่นอยากอะไรเงี้ยไหมอยากจะปั้นอยากอะไรเงี้ย สอนง่าย
ได้ดอกประจำยามแล้วขั้นต่อไปหัดทำลายกนกยากขึ้นมาอีกนิด ชมรมปูนปั้นโรงเรียนวัดกุดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นเทอมนี้เองค่ะ มีสมาชิก สิบสอง คนตั้งแต่ชั้นป สาม ถึงป หก เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแถมพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์บ้างบางสัปดาห์ฝีมือช่างฝึกหัดจึงพัฒนาเป็นที่น่าพอใจ
แบบนี้ นี่ก็จะเป็นกระหนก เอออย่างนั้นแหละ ง่ายง่าย อนุรักษ์อะอนุรักษ์ปูนแบบลายลายไทยแบบเนี้ย แต่ก่อนเด็กช่วงหลังๆนี่เขาก็จะไม่มีใครทำแล้วใช่ไหม
ที่หนูได้เรียนก็มีกับคุณครูบุญเจือนแล้วก็อาจารย์ทองร่วงแล้วก็คุณครูสุวรรณาค่ะชอบค่ะ เพราะได้ฝึกความประณีตแล้วก็ความใจเย็นด้วยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ เวลาครูบุญเจียนสอนหนูก็จะมีความสนุกค่ะ ก็เพราะว่าเขาจะ สอนแบบไม่ได้ให้ตึงเครียดมากค่ะ เขาสอนแบบธรรมดาธรรมดาให้ ให้แบบ ตามสบายอะค่ะ
ครูคนสำคัญอีกคนหนึ่งคือครูเปิ้ลสรานทิพย์เอมโอดครูประจำชั้นของนิวกับเบนผู้ชักนำให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับงานปูนปั้นมาตั้งแต่เริ่มต้น
วางไว้ที่ที่งาน ถ้าอยู่ที่มือเนี่ยมือทำไม่ถนัด เขาไม่ได้ไปกันเลย
ครั้งแรกนี่คือผลมาจากเด็กก่อนนะคะ ไปประกวดปั้นดินน้ำมันติดระดับเขตนะคะ แล้วคุณครูก็พาไปเที่ยวที่บ้าน แล้วก็พอดีคุณพ่ออาจารย์ทองร่วงนะคะ อาจารย์ทองร่วง เอ็ม โอ ก็เป็นช่างที่มีฝีมือนะคะ เด็กเขาไปเห็นผลงาน เขาชอบ มีความอยากจะเรียนค่ะ ก็เลยสนับสนุนในการเปิดชมรมขึ้นมาค่ะ
นิวก็ปั้นดีค่ะ เพราะว่าเวลานิวปั้นนิวเขาจะปั้นแบบ ประณีตมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้งานดีค่ะ
ส่วนของสตทล่ะคะ ที่หนูชอบนะคะเขาทำเร็วมากค่ะ แต่ข้อติมีอยู่นิดนึงค่ะแต่แบบยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่อะค่ะ
เกิดเป็นคนรุ่นหลังนนเพชรก็น่าจะมี การรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะของเมืองเพชรค่ะ เช่นการปั้นปูนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น หนึ่งในการ ในศิลปะเมืองเพชรค่ะ
มีประโยชน์ค่ะ ให้เราเข้าใจงานพวกนี้นะคะ ก็คือว่างานพวกเนี้ยต้องใช้ต้องใช้อะไรมั่ง แล้วเราได้รู้ว่าประโยชน์ของพวกนี้เอาไว้ทำอะไรมั่ง อย่างเช่น เอาไว้ปั้นแถวลายที่วัดได้ค่ะ แล้วก็ปั้นลายที่ข้างโบสถ์ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ทำให้รู้จักกับลายต่างๆด้วยค่ะ ว่าอันไหนเป็นตาอ้อย อันไหนเป็นกระจัง อันไหนเป็นกระหนกอะค่ะ
ผลงานของเด็กๆเป็นลายพื้นฐานที่จะไปประกอบกับลายอื่นๆ ส่วนจะไปปรากฏอยู่ส่วนใดของโบสถ์วิหารนั้น อีกสักครู่ไปดูกันค่ะ
ข้างบนมีรูปอะไรบ้างน้องเบน
มีช่อฟ้า แล้วก็ใบลากา
ลงมา
นาคสามหัว แล้วที่ห้อยมา
นมพิจิก
สนับสนุนโดย วีโก้ ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่งของคนไทย
ขยะอยู่ตรงนั้นอยู่
วัดกุดอยู่ติดโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของเด็กๆและครู วันนี้ครูพามาดูลวดลาย ทั้งที่โบสถ์เก่าและโบสถ์ใหม่ค่ะ
อ่า ฮะ
แล้วอันนี้เป็นลายปูนปั้นหรือว่าเป็นลาย ลายพิมพ์คะ
อ๋ออันนี้เป็นลายพิมพ์ลายพิมพ์เนี่ยจะมาทางช่างทำเนี่ยจะมาทางราชบุรีลายพิมพ์เนี่ยเพชรบุรีเราเนี่ยจะไม่นิยมทำเพชรบุรีเราเนี่ยจะทำเป็นลายปั้นปั้นด้วยมือลายปั้นของเราเนี่ยเราจะสอดแทรกลายที่ว่าละเอียดอะสมมติเราจะทำให้ลาย มันบิดมันผิวเงี้ยเงี้ยกระนกเนี่ยมันจะสามารถจะบิดให้ผิวมันเปลวไฟนี่ขึ้นไปได้เห็นหน้าโบสถ์ปะหน้าโบสถ์มีอะไรมั่งใครรู้มั่งหน้าโบสถ์อะไร
หน้าโบสถ์ หน้าบัน
อ้าว
มีหน้าบันค่ะ
หน้าบานอ้าวจะสูงเพราะหน้าบานเรียกอะไรคะ
ช่อฟ้า
ช่อฟ้า
อ่าแล้วลงจากช่อฟ้าเรียกอะไรคะ
ใบละกา
แล้วต่อจากใบละกามีอะไรคะ
หางหงส์ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วใต้หางหงมีอะไรคะ
นมพี่จีค่ะ
นมพิจิค่ะ
อ้าวเก่งมากลายที่เราปั้นเมื่อกี้เนี่ยจะติดตรงไหน
ใต้พระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ
ใช่ติดตรงหน้ากระดาน ใต้หน้ากระดานมีอะไรคะ มีบัวหงายข้างใต้เห็นไหม
แล้วก็
แล้วก็มีกระจังรวน
กระจังรวน
อ่าถูกต้องเอาใต้ใต้กระจังล้วนมีอะไรคะ
เชิงพึ่งค่ะ
และอะไรอีก
สา
สา
ลายค่ะ
ลายค่ะ
เก่งมาก
ชอบลายปูนปั้นค่ะเพราะว่ามีหลายแบบและอยู่ได้ทนกว่าด้วยค่ะ
หนูคิดว่า ลายปูนปั้นจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าลายพิมพ์มันจะเป็นลายเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ถ้าปูนปั้นนี่มีหลายลายค่ะ อย่างเช่นดอกพุตานจะเป็นดอกแหลมก็ได้ หรือว่าดอกประมาณใบวงกลมก็ได้ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกนมพิจิตรค่ะ
โบสถ์ทั้งหลังประดับด้วยลายปูนปั้น ทั้งที่หน้าบัน
อ่าไป
ซุ้มประตู และหน้าต่าง เด็กๆสามารถเปรียบเทียบความงามได้ด้วยตาตัวเองค่ะ
เดี๋ยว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 ทำนะ เดี๋ยวไอ้นิ้วทำ
จากศิลปะยุครัตนโกสินทร์ ครูเปิ้ล
เดินช้าๆแล้วเดี๋ยวหยิบ
จะพาย้อนยุคไปในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ โบสถ์วัดกุดหลังนี้มีลวดลายปูนปั้นสวยงาม ที่สำคัญคือยังอยู่ในสภาพดีค่อนข้างมาก
เพราะลายดอกพุตานเนี่ยทำได้หลายอย่าง บางคนก็จะทำแบบบางๆนะบางๆสวยบางคนก็ทำแบบแหลม
ที่ซุ้มหน้าต่างปั้นเป็นลายดอกพุตานใบเทศ
เพราะว่ายำหลายอย่างเงี้ย
อ่อนช้อยอย่างกับของจริงเลยค่ะ
หลายหลายเนี่ยมันจะออกแบบนี้นะมันจะออกสองข้างแบบเนี้ย ลายไทยเนี่ยเขาจะออกสองข้างอย่างนี้คือพอออกสองข้างนี้ปุ๊บเนี่ยตรงกลางมันจะว่างใช่ไหมพอว่างปุ๊บเนี่ยเขาจะทำหน้าเนี่ยเป็นลาหูใช่ไหมหน้าสิงเนี่ยคือปิดลายที่มันออกแบบเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างเขาจะปิดตรงช่องว่าง
นอกจากลายปูนปั้น โบสถ์หลังนี้ยังมีลายจำหลักที่สวยงาม และอยู่ในสภาพดีเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะนักเรียนเห็นหน้าบันไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อ้าวหน้าบันนี่กับหน้าบันโบสถ์เมื่อที่เราดูมาเมื่อกี้เนี่ยอันนี้หน้าบันอันนี้ทำด้วยอะไรคะ
ไม้ค่ะ
แล้วนี่เป็นลายอะไร
ลายดอกพุตานค่ะ
ลายดอกพุตาน
อ่านี่ลายดอกพุตานไหมแต่ว่าเห็นซีๆเนี่ยไหมนั่นคือเขาเรียกว่าปิดกระจกกระจกเนี่ยนะเมื่อเมื่อสมัยโบราณเนี่ยที่กรอบลงมาจากลงมาจากหน้าบันเนี่ยลงมาเลยนะนั่นน่ะเขาใช้ปิดทอง เห็นไหมยังมีร่องรอยของทองอยู่เห็นไหม
เห็นค่ะ
นั่นแหละก็ใช้ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดนะแต่เป็นทองเปลวอันเล็กๆเล็กๆที่ห้อยห้อยห้อยลงมานั่นแหละ นั่นแหละ ตาอ้อยที่เรามาที่เราปั้นเมื่อกี้เนี่ยสามารถจะเอามาทำเป็นแบบนี้ก็ได้เอามารวมให้เป็นประจำยามก็ได้
เทพที่ไหว้นะคะก็คือเทพพนมค่ะ
ตรงนี้ฝีมือช่างปั้นเมืองเพชรของแท้ค่ะประณีตสวยงามมาก
และส่วนที่อยู่บนยอดก็คือ
เด็กๆพยายามดูว่าลวดลายทั้งหมดประกอบมาจากลายอะไรตรงไหนบ้าง
ข้างบนมีรูปอะไรบ้างน้องเบน
มีช่อฟ้า แล้วก็ใบลากา
ลงมา
หน้าสามหัว แล้วที่ห้อยลงมาเป็นอะไร
แล้ว นนพิจิตร
หน้ากระดานมีลายอะไรเนี่ยเห็นไหม
มีประจำยำก้ามป
มี กามปูค่ะ
ู
อ่าประจำยามก็ปุ๊บ
แบบที่เราทำกันนะคะ
แล้วที่ลงมาจากประจำยามก้ามปูก็จะเป็นตาอ้อยค่ะ เพื่อนๆคะ ตรงประตูนี่จะเป็นลายจำหลักนะคะ จะเห็นว่ามีเทพ ฟ้อนรำอยู่ค่ะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ จะมีนางเมฆขลาล่อแก้วอยู่ค่ะ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรามสูรเครื่องขวานค่ะ เมฆขลาล่อแก้วจะทำให้เกิดฟ้าแลบค่ะ ส่วนรามสูรเครื่องขวานจะทำให้ฟ้าผ่ากับฟ้าร้องค่ะ
นั่นที่อยู่ข้างๆประตูนะคะคือลายราหูอมจันทร์ค่ะ
เด็กๆรู้จักลวดลายปูนปั้นจากการมาดูของจริง
จันไม่อยู่แล้วค่ะ
เหมือนกันลายเดียวกันแหละ
และฝึกหัดปั้น ยังมีแหล่งเรียนรู้อีกหลายแห่งทั่วเมืองเพชร ไม่ใช่ที่วัดกุดนี้เท่านั้นนะคะ
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเพชรบุรีนี่นะคะ เป็นการปั้นที่มีลวดลายสวยงามมากค่ะ หนูก็เลยอยากปั้น เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมค่ะ
หนูก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ซ่อมค่ะ แต่ว่าถ้าซ่อมก็อยากให้เป็นลายแบบเดิมค่ะ
ถ้าเป็นหนูนะคะ หนูก็อยากปั้นให้กับวัดค่ะ เพราะว่าวัดวัดบางวัดก็จะต้องการบูรณะใหม่อะค่ะ เลยหนูก็อยากไปปั้นให้ค่ะ
ถ้าจะ
บทเรียนชุมชนยังไม่จบเพียงแค่นี้ เส้นทางสู่การเป็นช่างปั้น ต้องอาศัยทั้งฝีมือ ความเพียรพยายาม อดทน และการเรียนรู้อีกยาวไกลค่ะ
นั่นน่ะโอ้ยเจ็บ นั่นน่ะบางสายญาติ
ดูแลสิ่งที่เรามีอยู่
นั่นแหละเราจะหิน
มองด
มีสองใส่ทีู่ตั้งกองมาดีแล้วเนาะ
ด้วยความใส่ใจ ภูมิใจสิ่งที่เราทำอยู่
เย็นแน่เลยใส่ของมือแล้วแล้วไปไปกับปู
ทำดูสิ่งที่เราทำได้ พอใจสิ่งที่เราทำอยู่
นี่เขาต้องไปที่
ใครดู ก็คงพอใจ
ทำไม่นั่นละ
เป็นไปโยงสายใยคงอยู่ มองดูความสัมพันธ์โยงใย เป็นไปตามหัวใจเป็นอยู่ ได้เรียนรู้ความเป็นไป เข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่ ใครดูก็คงเข้าใจ ดูแลสิ่งที่เรามีอยู่ มองดูด้วยความใส่ใจ ภูมิใจสิ่งที่เราทำอยู่ ทำดูสิ่งที่เราทำได้ เข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่ ใครดูก็คงเข้าใจ เข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่ ใครดู ก็คงเข้าใจ
ถ้าหากว่าความสนใจความกระตือรือร้นของเด็กๆได้มีมากขึ้นได้รับการพัฒนาแล้วก็ฝีมือได้ฝึกไม่แน่นะคะเราอาจจะมีช่างฝีมือดีๆของเมืองเพชรในรุ่นต่อๆไปมีการสืบทอดฝีมือต่อไปด้วยหรืออย่างน้อยที่สุดวันนี้เด็กๆจะได้รู้คุณค่าของสิ่งที่ชุมชนของตนมีอยู่ค่ะ กิจกรรมสำหรับเด็กๆและครอบครัวนะคะมีงานวัดจำลองค่ะงาน วีโก้ Happy Day Special ที่ Impact เมืองทองธานีฮอลล์ห้าและหกจัดวันนี้นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มไปกันได้เลยค่ะแล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ